สวัสดี ยามเช้าๆนะครับผม เช้านี้ที่ พิมายเหมือนเดิมครับผม อยู่อีกหลายวันครับผม เช้านี้ ตื่นเช้ามากับเสียงนกเสียงกา อยู่ที่บ้านสวนฟิลิป ไม่ใช่ บ้านสวน วินเทจ ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมครับผม เนี่ยที่นอนผม นอนอยู่ตรงนู้น ที่บ้าน ลูกค้าครับ สดชื่นมากครับผมตื่นเช้ามา บรรยากาศแบบนี้ นกเยอะมากครับผม ชักไม่รู้มาจากไหนครับ เยอะมากๆ ให้ฟังเสียงบรรยากาศครับนก แตกออกจากรังครับนู่นครับเยอะมากนกเอี้ยง โอ้ นกเอี้ยงนกเขา โอ้ บินมาเซลซะ นกแตกออกจากรังครับผม เนี่ย เยอะมากๆครับผม เก็บเกี่ยวบรรยากาศมาให้รับชมรับ นั่นเองครับผม เนี่ย สดชื่นครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ครับผม ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนครับผม วันนี้พาลูกค้าไปที่ขอนแก่นครับผมแล้วจะไปที่ภูเขาภูผาม่านครับผม วันนี้เดินทางครับผมจากพิมายไปนะครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ เห็นคลิปนี้พบพบเจอคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ที่เหลือก็สุขภาพแข็งแรงครับผม